ไปหาอะไรกินกันไหม
ก็ดีนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนปังไลน์มานี่ เพื่อนปังไลน์มามันอยู่ต่างประเทศอ่ะ
ทำไมหรอ
ก็พายุเข้าเครื่องบิน delay ยังกลับมาไม่ได้เลยถ้าเป็นปังอะเสียดายเวลาแย่เลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงจ้าขนมปัง พี่ซื้อประกันการเดินทางของ MSIG พี่ซื้อให้เธอด้วยแหละ ตัวนี้นะ คุ้มครองเครื่องบิน delay จ่าย 3,000 บาททุก 6 ชั่วโมง สูงสุด 15,000 บาทเลยนะจ๊ะ
เย่เที่ยวอย่างสบายใจ
ไปจ้า
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นขนมปัง
โอ๊ยเมื่อไหร่มันจะหลุดเลยอ่ะพี่แอฟ
เจ็บมากไหม ไปโรงพยาบาลนะปัง
ไม่เอาอะปังกลัวค่ารักษามันบานปลายเดี๋ยวกลับไปดูที่ไทยดีกว่า
ไม่ต้องกังวลปัง ประกัน MSIG ประกันเดินทางที่พี่ทำให้อ่ะมันคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล อุบัติเหตุจ่ายสูงสุด 2 ล้านบาทเลยนะ ไปเช็คกันนะ
แล้วของกินอ่ะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะ เอ๊ะขนมปังทำไมเธอถึงถือกระเป๋าอ่ะ ไม่ลากไม่หนักหรอ
ล้อมันพังเนี่ยโดนโยนแน่นอนกระเป๋าใบใหม่ด้วยซ่อมแพงแน่เลยอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะขนมปัง ประกันของ MSIG ที่พี่ซื้อให้เธออะครอบคลุมคุ้มครองถึงกระเป๋าการเดินทางเสียหายหรือชำรุดสูงสุด 30,000 บาทนะจ๊ะ
ว้าวเย่ทำประกันก่อนเดินทางนี่ดีอย่างนี้นี่ เนี่ยพี่แอฟทริปนี้ปังโคตรซวยเลยอะทั้งกระเป๋าพังทั้งอะไรอะไรแต่ดีนะที่พี่ทำประกันเดินทาง MSIG ให้ปังด้วยไม่งั้นได้เสียตังค์อีกบานแน่เลย
เห็นไหมว่าประกันการเดินทางของ MSIG อ่ะคุ้มมากเลยนะ เวลาขนมปังจะเดินทางไปต่างประเทศอ่ะก็อย่าลืมซื้อนะ
แล้วพี่ซื้อที่ไหนเหรอคะ
ซื้อง่ายมากเลยขนมปังที่เว็บประกัน .com ซื้อล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปต่างประเทศ 2 ชั่วโมงนะขนมปัง
อืมดีเลยต่อไปจะไม่ลืมทำประกันเดินทางก่อนไปต่างประเทศละ